สวัสดีครับกับผมนายพศวัตรแซ่ลิ้มม
ผม
มสี่ทับหนึ่งเลขที่สามครับ
ผมนาย Jirapan Gattim มสี่ทับหนึ่งเลขที่สิบแปดครับ
วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการเล่นลูกวอลเลย์บอลนะครับ
โดยการเล่นลูกวอลเลย์บอลนะครับ เราเริ่มจากท่าที่หนึ่งกันเลยท่าที่หนึ่งคือการเอามือซ้ายนะครับ กับมือขวา มือขวาไปทับมือซ้าย แล้วเอานิ้วโป้งมาประสานกันครับ จะได้อย่างนี้ครับ เราจะให้ลูกตกอยู่บริเวณ นิ้วมือประมาณตรงนี้ครับ อุ้งมือแถวๆนี้ มันจะทำให้เราควบคุมลูกได้ง่ายขึ้น ท่าต่อมานะครับ คือการกำหมัดสองหมัดนะครับ มาประกบกันอย่างนี้ ท่านี้คือมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าท่าที่หนึ่งนะครับ แต่มันก็จะง่ายแบบมาประกบแค่นี้ก็เล่นลูกต่อได้เลย ท่าต่อไปนะครับ คือการที่มือซ้ายแบมือ มือขวากำหมัดอย่างเงี้ยนะครับ มาประสานอย่างนี้ มือซ้ายกำมาอย่างนี้ เราก็เล่นลูกไปอย่างนี้ นะครับ แล้วแต่คนชอบครับท่าพวกนี้ ท่าต่อไปนะครับ คือการเอามือมาประสานกันอย่างนี้ ท่านี้ข้อดีคือมันจะแน่นครับ มันจะหลุดยาก แต่ข้อเสียคือมันจะค่อนข้างค่อนข้างคุมลูกยากกว่าวิธีอื่นๆครับ
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการเล่น under นะครับ โดยหลักการ under คือ หนึ่ง เราต้องยืนในท่าเตรียมนะครับ จะเป็นท่าที่ขายืนในท่าเตรียมพร้อม เป็นการเขย่งเล็กน้อย และเวลาเราต้องยื่นแขนให้ตรงครับ แล้วก็เวลาบอลมาเราต้องคอยย่อตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เชิญเลยครับ เชิญชมตัวอย่างได้เลยครับ ถ่ายต่อเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมค่อยหาคลิปหาจังหวะที่สวย
It's the dream.
Two hours later. Two thousand years later.
สวยละ สวยอย่างเอาใหม่เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ